สวัสดีตอนเช้าๆเนาะจ้าพี่น้อง เช้ามื้อนี้พ้อกันกับสาวอุบลคนเดชอุดมอีกอะเด้อจ้าเด้อ อยู่ในสวนหน่อยๆคือเก่าเนาะจ้ะ สิพามาเบิ่งโหระพาที่ชำไว้เนาะจ้ะนี่ ที่เฮ็ดคลิปกินเมี่ยงหมู เมี่ยงหมูย่าง ตุ๊กตาเพิ่นซื้อมานั่นน่ะ นี่ กินกับเมี่ยงหมูนั่นนี่ สาวอุบลก็มาชำเบิ่งเนาะจ้ะ มันติดแล้วจ้ะนี่ ทางบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอยู่ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยคอกอยู่นะจ๊ะ ติดอยู่นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็คือหอมแขก หอมแขกแบบหัวใหญ่เนาะจ้ะนี่ หัวเกือบส่ำกำปั้น เอามาลองเบิ่ง เอามาลองปลูกเบิ่ง เป็นอยู่เนาะจ้ะ มีแต่หัวมันซื่อๆเด้อจ้ะนี่ เอามา มันก็มีใบขึ้นมาหลายแล้วเนาะจ้ะนี่ ใบเพิ่นก็ใหญ่ๆ อวบๆจั่งซี้เนาะจ้ะ นี่กระถางหนึ่งจ้ะ ได้สองกระถางโลหนึ่ง ซื้อมา 60 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง ได้สองกระถางหน่อยๆ นี่จ้ะพี่น้อง ปลูกกินใบ ปลูกเพื่อความสวยงามเนาะจ้ะ อันนี้ก็หอมเลยเนาะจ้ะนี่ ใส่แค่กีบเดียวเด้อจ้ะนี่ ใส่กีบเดียวเพิ่นก็แยกออกอยู่เนาะจ้ะนี่ นี่ก็ใส่กีบเดียว นี่ก็ใส่กีบเดียว ก็ลอกใบข้างนอกมันออกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก็สิเฮ็ดให้งามไวเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นหอมแขกหัวหน่อยเนาะจ้ะ หอมโทน หอมอัน นี่ก็แยกคือกันเด้อนี่ หัวหนึ่ง นี่เพิ่นก็แบ่งออกคือกัน มันแบ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ แกะใบหนอกออก งามๆจ้ะพี่น้อง ซื้อถุงละ 20 บาท ถุงละ 20 บาทในอันนั้น ในรถตลาดพุ่มพวงเนาะจ้ะเนาะ ซื้อสองถุง ก็ได้กะละมังหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะนี่ เอามาเหน็บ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  นี่ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีแล้วจ้ะ นี่งามไวแฮงจ้ะ ใบเพิ่นออกมาเต็ม นี่อันหนึ่งปลูกใส่ในอันนั้นถาดเค้ก ถาดขนมเค้กเด้อนี่ วันเกิดชิโน่นั่นน่ะ เก็บไว้ก็เอามาปลูกหอมได้ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็หอมเลยเนาะจ้ะ ก็บ่ทันงามปานใด ปลูกในถุงเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ข้างหน้าบ้านเนาะจ้ะนี่ นี่สวนหน้าบ้านเนาะจ้ะ ให้เบิ่งหอมเลย แล้วก็จะให้เบิ่งบักพริกเนาะจ้ะ มันหนาว แม่นบักพริกหยังเนาะพี่น้องนี่นะ ดอกมันคือสั้นลง จักแม่นบักพริกหยวก จักแม่นบักพริกหยัง ใบเพิ่นใหญ่ๆ จ้ะพี่ งามแฮง ปลูกในถุงดำจ้ะ ถัดกันไปนี่ก็ผักโขมเนาะจ้ะ มาใกล้ๆ กันนี่ก็บักพริกในกระสอบเนาะจ้ะ จักแม่นบักพริกขี้หนูสวนหรือว่าพริกกะเหรี่ยงกับ ถ้าเบิ่งหว่านไว้หลายพันธุ์แฮงพี่น้อง อันนี้ก็บักพริกในกระถาง นี่ก็ในกระถางเนาะจ้ะ ดอกกระดกอยู่เนาะจ้ะ บ่ได้ใส่สารเคมีแต่อย่างใดเนาะจ้ะ ปลูกไปตามขะเยิม นี่ก็บักเขือ นี่ก็หอมแบ่งเนาะจ้ะ หอมแบ่งตลาดที่หัวขาวๆ เนาะจ้ะนี่ ซื้อมากินก็ปลูก ตัดใบกินมันนะก็เอามาแปะลงนี่ เพิ่นก็แบ่งแล้วจ้ะ แบ่งได้หลายแล้วนะ ใส่ผักต่างสายนำ งามเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็มะเขือส้ม มะเขืออันส่องธานิตแม่บ้านพอเพียงเพิ่นส่งมาให้เนาะ ก็ย้ายต้นกล้ามาลงนี่ลองเบิ่ง อันนี้ก็เป็นผักต่างสายเนาะจ้ะ ผักต่างสายก็หนึ่งกระถาง สองกระถาง สามกระถาง สี่กระถาง ห้ากระถาง หก เจ็ด แปด มีอะโวคาโดนำเด้อจ้ะ ทางใต้ก็เป็นผักต่างสาย อันนี้สิเป็นเซลเลอรี่นั่นน่ะ เซลเลอรี่ เซลเลอรี่ ขึ้นฉ่ายฝรั่งนำ สิใบต่างกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ มันสิเป็นแฉกหลายแฉกนะ อันนี้เห็นเบิ่งใส่กันไว้เด้อจ้ะ มันบ่คือกันเด้ ของไทยกับของฝรั่งนะจ้ะนี่ แล้วก็สิเป็นสีเขียวนำนะ ก็สิแตกต่างกันอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้คือสวนหน้าบ้านเนาะจ้ะ ก็สิมีผักฟินเล่เนาะจ้ะนี่ ผักฟินเล่ กรีนโอ๊กเนาะจ้ะ นี่กกอะโวคาโดเด้อจ้ะ ซื้อหน่วยเพิ่นมากินแล้วก็เอาในเพิ่นเหน็บลงเนาะจ้ะ นี่ก็ผักกาดหินเนาะจ้ะ ผักกาดหินพันธุ์ใหญ่เด้อจ้ะ นี่หว่านไว้ อันนี้ผัก อันนี้เฮาก็มีกะเพราเนาะจ้ะเนาะ นี่กะเพรา นี่ก็บักพริก จักแม่นบักพริกขี้หนูสวนหรือว่าพริกกะเหรี่ยง หลงแล้วจ้ะ ลืม จำบ่ได้ เพราะว่าหว่านไว้หลายพันธุ์หลายอย่างแฮงเลยนะ กันแกะใหม่เนาะจ้ะ อันนี้ก็บักเขือเด้อจ้ะนี่ ปลูกในถุงดำเนาะ งามอยู่เนาะ อันนี้เราก็ใส่กระถางไว้ เฮ็ดใส่ถุงดำ เฮ็ดใส่กระถางไว้เนาะจ้ะ ปลูกไว้ ยุคโควิดเราต้องปลูกกินเองเนาะจ้ะเนาะ แพงๆ บักพริกก็โลละ 200 พุ้นเด้อจ้ะ ส่วนแต่ใบอะโวคาโดเนาะจ้ะ หอมเลยเราก็เฮ็ดไว้หลายอยู่เนาะจ้ะนะ เฮ็ดใส่เข่งใส่หยังไว้หลายอยู่เนาะจ้ะ อันนี้ผักกรีนคอส อันนี้ผักกาดหินเนาะจ้ะ เราจะเก็บพันธุ์เก็บแนวเพิ่นอยู่ดอก นี่จ้ะ งามจ้ะ ผักปลอดสาร ผักสวนครัว ปลอดสารสวนครัวกระถางเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ยาหดเพิ่นมันเหี่ยถิ่มบ่นี่ เขียวๆ เพิ่นแจกเนาะจ้ะ บ่แม่นสารเคมีดอก อันนี้ก็สิเป็นผักชีฝรั่ง อันนี้สิเป็นเบี้ยอันมะแข้งขม แม่นบ่ มะแข้งขมหรือมะเขือเนาะพี่น้องเนาะ ก็จำบ่ได้คือกันเนาะจ้ะ ก็สิเอาไปปลูกอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง มันหักเนาะ หดน้ำก็หักเอาไปนำ จ้ะ เฉพาะทางหน้าเด้อจ้ะ ทางหลังก็มี ก็มื้อใหม่ก็จั่งสิ คลิปต่อไปจั่งสิถ่ายทางหลังให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เบิ่งเฉพาะทางหน้าก่อน มาอัปเดตเฉพาะทางหน้าเนาะจ้ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่กดติดตาม คนที่บ่ทันกดติดตามก็กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ ช่องยูทูบสาวอุบลคนเดชอุดม แล้วก็เพจเฟซบุ๊กสาวอุบลคนเดชอุดมคือกันเด้อจ้ะ สองช่องทางเด้อจ้ะเด้อ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม ขอให้พี่น้องได้รอดพ้นจากไวรัสโควิด-19 เด้อจ้ะเด้อ ภัยพิบัติต่างๆ สิ่งบ่ดี สิ่งชั่วร้าย อย่าได้มาก้ำก่ายพี่น้องเฮาได้ ในพระนามของพระเยซูคริสต์จ้ะ อาเมน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า